Sun Lady แคนตาลูป เมลอน นะพี่น้องผ่า ว้าว กินเลยกินเลยผ่ากินเลย ปอกหนาๆนะคะ ปอกหนาๆ เออ มันจืด ถ้าใครกินเป็นไฟเบอร์ก็ โอ้ ไม่ดีเลยเดี๋ยวว้า โอเค ใครกินเป็นไฟเบอร์ก็กินเปลือกหนาๆหน่อยก็ได้ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยหวานนะ ปาริดาจะเอาออกให้หมด นะ โอ้อันนี้เดี๋ยวค่อยตัดทิ้ง โอเค โอเค กินเลย กินเลย หวานอร่อยแน่นอน กินให้มันง่ายมันก็ง่ายนะ กินให้มันยากก็ได้ เอากินง่ายแหละนะ กินแบบไร้วัฒนธรรม กินเหมือนอยู่ป่าอยู่สวน หวานหวานพี่น้อง เอาสวยให้ไหนๆนี่ให้ กินผลไม้ก่อนอาหารเช้านะคะ เบย <laughs> ยามบ่ายยามค่ำกระหน่ำแต่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ้วนๆทั้งนั้นเลย เออ มากินต่อกินต่อ มากินต่อพี่น้อง กินเลยกินเลย กินคนเดียวปอกเลยกินเลย หวานหอม ข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม เว้ย กระเด็น ดีต่อใจ เดี๋ยวเพิ่งไปกินน้ำนะพี่น้อง เขาเรียกว่ามันจางลิ้นเนาะ จางกับบ่เงิดดอกกินก่อน ค่ะ เนาะ กินก่อน กินก่อนเลย กินยั่วให้พี่น้องอยากผลไม้อะนะ บ้านเรามีมะขาม มีมะยม มีตะขบ มีอะไรก็เก็บมากินเนอะ ผลไม้สวนเรามีเยอะแยะ มีหลากหลายด้วย ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่มาเยี่ยมชมอ่ะนะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ เดี๋ยวอันนี้ไปได้จะทำกินเป็นอาหารเช้า <laughs> กินกับโยเกิร์ต อุ้ย มันหน้าตาคล้ายๆ แตงไทยเลยนะ เจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.